สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีรถพร้อมใช้งานสวยๆมาฝากหนึ่งคันนะครับ มือเดียวป้ายแดงเลยครับคันนี้ อึดถึกทนใช้ง่ายใช้สบายใช้กันยาวๆ อะไหล่การซ่อมบำรุงดูแลเยอะสุดครับ มีหลากหลายราคาซะด้วยครับ เลือกเลยจะซ่อมเกรดไหน ดูแลรักษาแบบไหนนะครับ อึดถึกทนกับ Toyota Corolla Altis นะครับ หนึ่งจุดหก ตัว E นะครับ ออโต้ ปี สองพันสิบสอง นะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นสุดเลยครับ คันนี้ใช้งานไปแล้วนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตรโดยประมาณ มือเดียวป้ายแดงสภาพสมบูรณ์สวยๆครับ รถอยู่ที่ศาลายานะครับ แถวนครปฐมนะครับ ตรงมมหิดลศาลายานะครับ รถสวยครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนอักดัดต่อนะครับ แล้วก็มีชุดแต่งรอบคันมาพร้อมนะครับ ยางดอกลึกใช้งานได้ทันทีไม่ต้องวนหาที่ซ่อมนะครับ ถ้าท่านกำลังเล็งหารถใช้งานใช้ง่ายใช้อึดถึกทน ก็มาชมรุ่นนี้นะครับ ราคา สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนได้ครับ ห้าพันสี่ร้อย โดยประมาณนะครับ ผ่อนได้ หก ปีนะครับ ผ่อนยาวนะครับ ผ่อนสั้น ห้า ปี สี่ ปี ก็เลือกราคาผ่อนได้เลยครับ รถสวยสภาพดีครับ คัดและเช็คมาให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ เคยติดแก๊ส แอล พี จี นะครับ แต่ถอดออกเรียบร้อยเลยนะครับ ซึ่งไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอนนะครับ สำหรับใครที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ภายในคันนี้งามสุดๆเลยครับ ชมดูได้เช็คดูก่อนนะครับ Center Lock Airbag Abs กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้า ครบสมบูรณ์ครับ นี่นะครับ ลองชมดูได้เช็คดูก่อนนะครับ สำหรับสมาชิกที่ชอบ และเน้นเอารถไปใช้งานแบบอึดถึกทนไม่ต้องมากังวลว่าจะซ่อมนั่นซ่อมนี่นะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์เนียนๆเลยครับ ภายในสวยสะอาดกว้างขวางแน่นอน อึดถึกทนใช้ง่ายใช้สบาย ใหม่ไม่ใหม่สังเกตได้จากกระเป๋าจิงโจ้นะครับ ด้านหลังนะครับ ดูซะก่อนนะครับ ตึงเปี้ยเหมือนไม่เคยยัดอะไรเข้าไปเลยนะครับ ฉะนั้นใครที่สนใจนะครับ ถึงจะเคยติดแก๊ส ก็ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ ท่านได้สภาพ ท่านได้ปี ท่านได้รถที่อึดถึกทนนะครับ เหมาะสำหรับใครก็ตามนะครับ ที่กำลังเล็งหารถใช้งาน เน้นผ่อนด้วยนะครับ แบบ ผ่อนอย่างเดียวใช้สบายใจครับ รุ่นนี้นะครับ น่าสนใจสุดๆนะครับ ข้อมูลการซ่อมบำรุงดูแลอะไรไม่ยากไม่แพงไม่แรงมีเยอะมากๆครับ ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ใน Altis Club ในแฟนเพจแฟนคลับใน Facebook นะครับ มีอู่เก่งๆแน่นอนครับ คันนี้ต้องบอกเลยว่าดีงามแน่ครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าคันนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับ อย่างที่เรารู้กันนะครับ Altis คือแท็กซี่บ้านเรานะครับ ฉะนั้นรถคันนี้เคยติดแก๊สต้องบอกเลยว่าวิ่งแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตรโดยประมาณนั้น ไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอนนะครับ เครื่องอึดถึกทนนะครับ สังเกตได้ง่ายนะครับ แท็กซี่ปลดป้ายแล้วครับ วิ่งกันไปประมาณ หนึ่งล้านกิโลเมตรโดยประมาณนะครับ ก็ยังมาถอดแก๊สแล้ววิ่งกันอยู่ปัจจุบันก็เยอะ ปัจจุบันผมก็ใช้อยู่นะครับ นี่มีสองคันนะครับ เป็นแท็กซี่ปลดป้าย ต้องบอกเลยว่ามันดีงามครับ ผมลองแล้วใช้แล้วศึกษาแล้ว จึงอยากจะนำเสนอนะครับ ฉะนั้นคันนี้ไม่ใช่แท็กซี่แน่นอนนะครับ เป็นรถบ้านแท้ มือเดียวป้ายแดงนะครับ ฉะนั้นลองชมเช็คพิจารณาตรวจสอบนะครับ สำหรับผมทำหน้าที่ชี้เป้านำเสนอ รวมถึง ต้องเรียนนำเสนอเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ลองชมเช็คศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้ครับว่าส่วนที่ผมนำเสนอไปนี้มันจะถูกใจหรือมันใช่หรือเปล่านะครับ เพราะมันมีรถมากมายหลายยี่ห้อมากครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ คันนี้ก็เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ครับ ลองเช็คดูได้ครับ สวยเนียนเอาไปใช้งานกันได้ทันที ไม่ต้องเก็บซ่อมไม่ต้องวนหาที่ซ่อมแล้วครับ อึดถึกทนแน่นอนนะครับสำหรับรุ่นนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณนะครับ หวังว่าคันนี้ก็ถูกใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะครับ จะหารถ